ไม่สามารถก้มเงยได้นะครับเนี่ย ก็เลย ต้อง มัวอีกนิดนึงนะครับ ใช้วิธี เอาลูกยางรอง แล้วก็เอียงด้านหนึ่งลองด้านบนด้านล่างไม่ลอง พอดีมีขายึดอีกชุดหนึ่ง ก็เป็นแบบ ไม่ใช่ก้มเงยก็เลยต้องมาต่อกันเป็น2ชุดใช้ลูกยาง รองข้างบนข้างล่างไม่รองมันก็เลยมีลักษณะเงยขึ้นมาลักษณะนี้ ก็ใช้ได้อยู่ก็ลองประยุกต์ดู ครับเชื่อมไฟนะเชื่อมไฟเพราะเราจะติดทีวีอยู่ตรงกลางห้องพอดีใช่ไหมครับ เราก็จะเชื่อมไฟก่อนเพราะตรงนี้มันไม่มีปลั๊กไฟให้ ช่างเขาไม่ได้ทำไว้ เราก็ต้องเชื่อมจากตรงนี้ แล้วก็ต่อขึ้นมา ตรงนี้ก่อน มาร์กจุดเราวัดระยะมาให้ประมาณกึ่งกลาง แล้วก็ให้ ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ พร้อมกับตัวควบคุม มีสวิตช์ควบคุม แล้วก็ เราก็ติดทีวีเข้าไปแล้วก็ให้ กล่องอยู่ข้างหลังทีวี ติดทีวีนะครับ โดยใช้ขายึดติดผนังนะครับ ครับก็เลยไม่ได้ฝังสายไฟไว้ก่อนก็ต้องเดิน พ่วงเอาจากปลั๊กเนี้ยปลั๊กตู้เย็นนะครับขึ้นมานะก็มาใช้ ปลั๊กอีก2ตัวจะมีเสียบทีวีกับเสียบกล่อง นะครับแล้วก็จะมี ตัวควบคุม มาปลั๊กอีกนะฮะใช้สวิตช์ในการควบคุม นะครับเผื่อเวลาไม่อยากจะ ถอดสายไฟนะฮะก็ปิดสวิตช์ได้เลย ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อกล่องนะครับตอนนี้ กล่องยังไม่ได้ต่อ ครับมีชั้นวางด้วย เสริมชั้นวางเข้าไป ครับเอาไว้ใส่กล่องนะฮะใส่กล่อง นี่จาก DIY ครับไม่แพงครับชุดนี้ เลือกได้สีขาวสีไม้สีอะไรขาก็แล้วแต่เราจะชอบ เอามาใส่กล่อง นะครับ เก็บเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สวิตช์ควบคุม มันมีรีโมทเดี๋ยวรอกล่องรอเชื่อมจานดาวเทียม ครับ ก็ ดูดีระดับหนึ่งครับ โอเค ครับนี่อีกห้องหนึ่งครับ ทำคู่กันเลยห้องแฝด นะฮะยังไม่ได้ดันตู้เย็นเข้าไป ครับ เชื่อมมานะครับอันนี้ โอเคอันนี้ใส่ ที่ชั้นวางนะชั้นวางกล่องนี้ สีขาวนะฮะ ก็ดูดี สีโอเค ควบคุม รอเชื่อมต่อสัญญาณจากดาวเทียมนะครับโอเคเลยครับ ก็โอเคใครจะเอาเป็นไอเดียก็ใช้ได้ครับ ดูดีระดับหนึ่งโอเคนะครับขอบคุณครับ